ອ້າວ ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຂ້ອຍກໍຊິມາຫຼິ້ນเกมนอนสู้ผีโปร ก็จับคู่ไปก่อน จับคู่ก็ไวอยู่ โอเค เดี๋ยวข้อยก็สิเล่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยว่ามันโปรแบบใด ตอนนี้ก็เลือกห้องก่อน โอเค เมื่ออยากได้ห้องแล้วก็กดหม้อง อ่า กดนอนเลย สามารถอัพประตูดู อ่า เห็นบ่ อัพประตูแล้วเงินด้านบนสีเด้งขึ้นเลย ก็สามารถซื้อของได้เลย อ่า สามารถอัพประตูแล้วก็อัพบ่อนนอนได้ โอเค อ่า การอัพประตู สังเกตว่าเงินนี่อัพนี่เงินฮอดบ่ลดซ้ำ อ่า ลดอยู่บ่ <laughs> อ่า ตอนนี้ซื้อปืนเลยเนาะ อ่า อัพปืน คันอัพปืนเป็นเลเวลสูงนี่ ยิงผีบ่พอบาทเดียว คันอัพสูงๆเนี่ยปืนยิงผีบาทเดียวก็ตายละ เลเวลเดียว อ่า สังเกตสังเกต อ่า เบิ่ง ขนาดว่าอัพธรรมดาเดะนี่ อัพปืนธรรมดา <laughs> โอเค ตอนนี้ก็อัพหม้องผลิตเพชรก่อน ก็สิประมาณนี้แหละ เกมนอนสู้ผี นอนแล้วก็สามารถซื้อของ ตัวใดเราต้องการซื้อก็สามารถซื้อได้ อ่า ก็สิประมาณนี้แหละ เดี๋ยวอัพปืนเลย โอเค ตาย อ่า ก็ประมาณนี้แหละ ชนะ <laughs> โอเค ก็สิประมาณนี้แหละ ชนะอย่างง่ายดาย อ่า ก็สิมาลองเล่นอีกจักบาท คลิปนี้ก็บ่อยากให้ยาวพอปานใดเด้อ อ่า ก็สิเล่นให้เล่นให้เบิ่ง นอนสู้ผีก็มี มีผู้ชมขอมาว่าอยากได้อยากเล่นแบบว่าให้ข้อยแจกเกมนอนสู้ผีโปร มื้อนี้ก็สิได้มาเล่น แล้วก็มาแจกลิงก์ให้ทุกคนได้เล่น ตัวนี้มันเป็นตัวโปร โอเค กดนอน แล้วก็อัพประตูสังเกตเงินด้านบน อัพปึ๊บนี่ โอเค เห็นบ่ เงินด้านบนนี่ก็สิเป็นเก้าเก้าเก้า โอเค การเล่นนอนสู้ผีก็สิประมาณนี้ซื้อปืนหรือว่าซื้อของผลิตเพชรซื้อในอัพประตู อ่าสิเป็นกับดักต่างๆ แนวใดต้องการที่เราอยากต้องการที่เราอยากซื้อ ก็สามารถหาซื้อได้เลย เพราะว่าเงินนี่ก็ สามารถซื้อสามารถอัพได้แบบ บ่เบิด ก็ลองไปเล่นเบิ่ง ว่ามันสิเป็นแบบใด เบิ่งข้อยเล่นก็ได้คันว่า <laughs> โอเค ก็สิเว้าประมาณนี้แหละ ถ้าเว้าผิดหรือ พลาดประการใดก็ขออภัย กับทุกคนด้วยเด้อเนาะ อัพก็สิประมาณนี้แหละ แบบว่าอยากได้ตู้เย็นหรือว่ากับดักต่างๆ อ่าที่มี เลือกซื้อเลือกหยังได้สบาย ก็สิประมาณนี้แหละ เกมนอนสู้ผีโปรนี่ก็ม่วนอีกแบบหนึ่ง เนาะท่านผู้ชม เกมนี้ข้อยก็มักเล่นอยู่ ถือว่าม่วนอีกแบบ อืม ถ้าว่าเล่นไผว่าเล่นม่วนก็พิมพ์คำว่าม่วน โอเค เดี๋ยวข้อยสิทิ้งลิงก์ไว้ ใต้คลิป อัพ อัพอิหยังก็ได้แนวเราต้องการ โอเคก็สิประมาณนี้แหละชนะไปแล้ว ถ้าชอบหรือว่าถูกใจก็ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตาม มื้อนี้ก็ขอคำกล่าวคำว่าสบายดี